ยิ่งเริ่มเร็วมันก็ยิ่งดีนะแต่ถ้า 50 บวกแล้วมาเริ่มช้าไปไหมมันก็ไม่ช้าไป เพียงแต่ว่าในเรื่องของการเรียนรู้นะครับก็ต้องไฟมันนิดนึงมีความมุ่งมั่นนะครับมีความตั้งมั่นมากขึ้นนิดนึงครับเพราะเวลาพอ 50 บวก ถ้าเทียบคนนะ 30 บวกกับ 50 บวกเนี่ยช่วงในการที่จะเรียนรู้เนี่ยไอ้คน 30 บวกเนี่ยมันค่อยเป็นค่อยไปได้ใช่ไหมค่อยๆเรียนค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ค่อยลองผิดลองถูกได้ แต่ถ้า 50 บวกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไปทำเหมือนคน 30 บวกได้ไหม <laughs> ตายสิครับ มัวแต่มาค่อยๆร่ำค่อยเรียน ค่อยลองผิดลองถูกทำไปทำมาอ่ะกว่าจะเริ่มตั้งขายได้โอ้จาก 50 บวกกลายเป็น 60 บวก เอ้า <laughs> แล้วตัวธุรกิจมันเริ่มจะเดินได้เนี่ยมันไม่ใช่เปิดปุ๊บเดินได้ปั๊บนะครับ มันต้องค่อยๆมีการสั่งสมนะครับไม่ว่าเป็นสั่งสมและประสบการณ์นะครับในการที่จะหาสร้างฐานลูกค้าเอ่ยนะครับ ในการที่จะสร้างความเชื่อมั่นนะครับกับไอ้เจ้าตัว Product ของเรานะครับเป็นต้นเนี่ยมันใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงในการเรียนรู้เนี่ยมันสั้นอันนี้ต้องทำใจไว้ แล้วเราต้องเอาช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับ speed up นะครับขึ้นไปให้มันเร็วมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งดีนะครับ